สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการบริการวิชาการสอนภาษาเวียดนามค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการพัฒนานิสิตและบริการวิชาการ จากคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ในโครงการนี้จะเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ 5 จนถึงวันที่ 30 กรกฎาคมนี้นะคะ สำหรับภาษาเวียดนามจะมีคลิปทั้งหมดอยู่ 8 EP ค่ะ ในแต่ละสัปดาห์ก็จะโหลดสัปดาห์ละ 2 คลิป คลิปละ 1-2 ชั่วโมง โดยแบ่งเป็นภาษาและวัฒนธรรมเวียดนามค่ะ ใครที่ไม่มีเวลาสามารถที่จะดูคลิปย้อนหลัง และเรียนรู้ในช่วงเวลาที่ว่างได้ค่ะ หลังจากที่เรียนครบตามกำหนดแล้ว หากใครที่ต้องการใบประกาศนียบัตร เราจะมีลิงก์การสอบวัดความรู้ หากผ่าน 80% ก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรออนไลน์จากทางคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ และหัวข้อที่โกอานจะอธิบายมีทั้งหมดอยู่ 3 หัวข้อ 4 คลิป แบ่งเป็น อย่างแรกคือ 1. ระบบเสียงไวยากรณ์และประโยคในภาษาเวียดนาม ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 คลิปนะคะ ใครที่สนใจภาษาเวียดนาม ลองเข้ามาฝึกออกเสียง และมาเข้าร่วมโครงการได้นะคะ หัวข้อที่ 2 การสื่อสารกับวัฒนธรรม เช่น การทักทาย การเชิญทานข้าว การอวยพรในเทศกาลต่างๆ เมื่อเราไปเวียดนาม สิ่งที่เราจะต้องระวังในเรื่องของการสื่อสาร มีอะไรนั้นบ้าง มาติดตามได้นะคะ เนื่องจากโรคระบาดโควิด-19 ทำให้โกอานต้องสอนออนไลน์ ดังนั้นโกอานเลยจะมีคลิปเรื่องตัวช่วยและแอปพลิเคชันในการสอนภาษาเวียดนาม เมื่อเราต้องเป็นดาราหน้าจอของนักเรียน เปิดกล้อง ไม่เปิดกล้อง ปิดไมค์ ไม่ปิดไมค์ เดี๋ยวเราจะพูดกันใน EP นี้ค่ะ ส่วนในด้านอื่นๆ นั้น จะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเวียดนาม วัฒนธรรมในชาติพันธุ์ไทดำ ความเชื่อบางประการของคนเวียดนาม โดยโกจิ่งหายเฟิน หรือว่าอาจารย์ตะวันนะคะ ใครสนใจสามารถสแกนเข้ากลุ่ม Facebook และรออนุมัติเข้ากลุ่มได้เลยค่ะ หวังว่าจะได้เจอกันในกลุ่ม Facebook นะคะ Hẹn gặp lại các bạn. สวัสดีค่ะ.
อย่าลืมนะคะ ภาษาทำให้เรารู้วัฒนธรรม และการเรียนรู้วัฒนธรรมจะทำให้เราเข้าใจเพื่อนบ้านเรามากยิ่งขึ้นค่ะ